สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ มาดู EP ต่อครับ นี่เรามาดูเทคนิคการเข้ามุมครับ เข้ามุมแบบโค้งครับ ฉบับของป้าป๋าครับ หรืออาจารย์โอเล่ นี่ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ 5:30 หน้างานของเราก็คืบหน้ามาพอสมควรครับ สระลูกนี้ก็จะทำเป็นมุมโค้งครับ ให้รับกันกับบ่อเก่า เพราะว่าบ่อเก่าเราไม่มีเหลี่ยมเลย <laughs> เราต้องทำแบบโค้งๆครับ โอ้ย เบา มือนี่นิ่งจริงๆครับ ฝีมือจริงๆ เอ๊ะ จะเดินไปได้หรือเปล่า จะติดลมหรือเปล่า โอ้ย ไม่ไหวครับ ลม ดูใกล้ๆครับ ดูให้เป็นเคล็ดวิชาสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เป็นแล้วเก่งแล้วก็ติชมกันมาได้ครับ เราไม่เก่งแต่ขยันครับ ไม่เก่งแต่พอทำได้ แค่ถูกใจเจ้าของแปลงเจ้าของที่เป็นพอครับ แต่งมุมบนเสร็จก็จะแต่งมุมล่างต่อครับ คือสุดยอดครับเถอะวะ แน่นอนเถอะวะ น้ำนี่ถ้าเกิดปล่อยไว้สัก2 วันนี่ใสจิ้งเลยนะครับเนี่ย น้ำจะเป็นน้ำสวยมากครับ น้ำจะเป็นสีมรกตเลย เพราะว่าน้ำมันออกแรงครับ มันเลยเป็นสีจะเป็นสีมรกต สระนี่ก็จะเป็นไปตามรูปนาครับ รูปของพื้นที่เลยครับ ปึ๊บม้วนขึ้นมาเลย บุงกีนี่ใช้ดีจริงๆครับ สุดยอดครับขุดนี่ม้วนดีมากแข็งแรงครับ สำหรับบุงกีตัวนี้ก็ได้มาจาก ศิรวัตรครับ จิรวัตรแมชชีนครับหรือว่าป๋าตีบุงกีแมคโครนั่นเอง สั่งต่อมาจากสุพรรณบุรีนะครับบุงกีลูกนี้ ป๋าตีจัดให้แบบแข็งแรงนะครับมาขุดดินแข็งก็ยังขุดสบายอยู่นะครับ โดนดินเหนียวดินแน่นในภาคอีสานก็ยังขุดดีครับม้วนดี ไม่ค่อยติดบุงกีเท่าไหร่ ถือว่าโอเคครับผ่าน สมน้ำใส่เลย โอ้ ตักได้ทุกท่าจริงๆครับ ดูการเล่นบุ้งกีของแกนะครับ ถือว่าจัดจ้านเลยครับฝีมือนี่ ทั้งปาดทั้งตักไปด้วยเลย นี่ครับดินบุ้งกีหนึ่งน้ำบุ้งกีหนึ่งจะได้ไม่ติดกับบา <laughs> โอ้ยเกลียดคากแค่เนาะนี่ปาดไปปั๊บ สวิงด้วย ตากขึ้นแม่เป็นรูปร่างเลย ทำไมเราทำไม่ได้แบบนี้บ้างวะ แจ่มเลย คือแน่นอนเถอะว่า ชั้นเดียวว่าทำยากแล้วครับโดน2ชั้นไปผมนี่โอ้โห ยกนิ้วให้เลยครับ มานี่ ไม่ก็ทำเหมือนทำง่ายจังเลย ทำแป๊บเดียวมีรูปร่างแล้ว เราทำเนี่ยโอ้ย ไม่รู้จะแหว่งตรงไหนก่อนเลย มือนิ่งครับต้องยอมรับว่าทำแบบนี้มือต้องนิ่งก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็ต้องกะให้ถูกครับ ดูนั่งดูอย่างนี้ทำเหมือนทำง่ายนะครับพอขึ้นไปจริงๆก็โอ้ผมก็สวิงซ้ายขวาก็เกาหัวอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างครับ บางทีไม่เป็นรูปร่างด้วยครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไงไหมม้วนดีครับพุงขี่ใบนี้ ดูท่ายืน ทำเหมือนรถเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปเลยครับ คือเขาขับได้พลิ้วมากนะเนี่ย เหมือนบุ้งกี่รถเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของแกเลยครับแกขับเนี่ย ไอ้ผมไปทำแบบแกผมก็ยอมรับตรงๆเลยทำไม่ได้ครับ โอ้ยหนามย่อยปกๆเลย เกี่ยวขาวเขาบอกน้ำคำข้าวคำครับนี่ก็ตักดินก็ ดินบุ้งกีหนึ่งน้ำบุ้งกีหนึ่งครับจะได้ลื่นๆแกบอก จัดไปครับ ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดนี่ นี่ก็ดินเรียนที่เราขุดขึ้นมาตากไว้ครับ มันเป็นบ้าไอ้นั่นมันก็จะออกตัวเกียร์สอง โอ้ยเนาะ ยังพ่อขอเฮ็ดบาปรถดำโพดตักน้ำย่อยปกๆ ขากบอมูเจ้าวะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปยืนหลังกันไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า อึ๊บมาไหวครับ นี่ครับโค้ง ก็จะประมาณนี้ เริ่มแล้วครับ เริ่มปาดมุมล่างแล้วครับ เดี๋ยวตรงนั้นก็ต้องเอาไมคโครโยงดินขึ้นก่อนนะครับ6 ล้อขึ้นน่าจะลำบาก เริ่มเก็บเริ่มเคลียร์ครับ นี่ก็เริ่มเป็นมุมแล้วนะครับเนี่ย เคลียร์อีกสัก 2-3 ทีน่าจะโอเค เย็นแล้วเนี่ยผมก็ต้องไปหาน้ำชานะครับ คนขับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มคอแห้งกันแล้ว ก็เริ่มจะได้เวลากันแล้ว เริ่มปาดแล้วครับ นี่ครับเห็นไหม เริ่มเป็นมุมแล้วครับเนี่ย ปื๊ด แกทำเหมือนปุ้งกีเป็นมือของแกเองนะครับ เหมือนควบคุมได้ดั่งใจกันเลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่องานครับช่วงนี้คิวยังพอมีครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 ด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ